พี่มี265ใช่ไหม
มีแต่ ตัว50นะพี่
50ก็ได้ ก็วันนี้ครับจะมาเปลี่ยนยางอยู่ที่คอกพิทเอ้ยไม่ใช่คอกพิท เรียกอะไรวะ B Quick ขอนแก่นครับ Today I'm gonna change my tires of a new Chevy Colorado 2012 with a 20 inches rim. For the old one, I use 275/55 series R20 with Linglong. Now gonna change. What is the next tires? ครับมียี่ห้อ Nitto NT 265 50 20 เส้นหนึ่ง8,400ฮันกุ๊กเส้นละ6,200โรสโตน5,600ทันเดอร์เลอร์4,500สต็อกน้อยหมดแล้วหมดเลย ก็ they got three branches: Nitto, Hankook, Roadstone and Thunderer. The price is different. The Nitto is the most expensive. One tire is about almost $300. For Roadstone, almost $200. For Thunderer, it's about $150.
ขอสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปลี่ยนยางครับ อีกร้านหนึ่งครับ เพราะว่าร้าน B Quick นี่ไม่มีของเราจะพามาร้าน Big Pro ครับอยู่ นะครับ ด้านนู้นเป็น Lotus Tesco ขอนแก่นนะ Big Pro อยู่ซ้ายมือนี่ Today we are going to change my tires of my new Chevy at Big Pro opposite of Lotus Khon Kaen Thailand. Check this out. First choice Eon welcome. เข้าไปเลย ก่อนสั้นนี่ป่ะ
ครับ
ลดสุดได้เท่าไหร่ ครับพี่โอ้โทษพี่โทษ <laughs> ยางที่จังหวัดขอนแก่นครับ SP ยางยนต์เนี่ยครับ พอดีรถผมจะเอารถผมมาเปลี่ยนยางครับผม
สรุปได้ยางเป็นยี่ห้อ Maxxis ก็ได้ที่ร้านนี้ครับ ถูกที่สุดเส้นละ 5,600 บาท เป็นเบอร์ 265 55 20 ครับ Today I gonna change my tire one set Maxxis tire Maxxis tire 5,600 each with size 265 wide slash 55 height to be 20 inches of the wheel, but my old size is 275, but I gonna change into 265 slash 55 20 inches. นี่ครับ เป็นไซส์นี้ นี่ครับ เป็นดอก AT ครับ
จะเป็นดอก AT แต่ไม่มี in out เป็นสามารถกลับหน้ายางได้
แจ่ม อย่างนี้ก็ดีเลยใช่ไหมพี่
ครับ คือเวลาเราสลับยางก็คือเอาสามารถแบบเอาซ้ายไว้ได้ไว้ขวาก็ได้
ทางไหนก็ได้ หน้าหลังได้หมดเลย
หน้าหลังได้หมดเลย
พี่เอาพาราด้าออกมาโชว์หน่อย
พาราด้าเนี่ยจะเป็น
อินเอา
in ไม่ใช่เป็นยาง rotation
นี่ครับ Maxxis AT ยางตัวนี้ treadwear 420 ครับ มันเป็นคล้ายๆกับความนิ่มเวลาเรา burn เนื้อยางออก ยิ่งเยอะ ก็น่าจะเนื้อยางเนี่ยมันก็จะอยู่กับนี้เยอะ แต่ถ้าเกิดมันยิ่งน้อย มันจะเป็นยาง soft ครับ มันก็จะหลุดหมดเร็ว ดอกจะหมดเร็ว Traction A นี่ครับ แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งที่พี่เขาแนะนำแต่ผมไม่มีปัญญาซื้อครับ เพราะว่ามันแพง แต่ก็แนะนำนะโยโกฮาม่านี่ ยางนี้นิ่มมากเลย ตัวนี้ treadwear เท่ากันครับ 420 เท่ากัน จะแนะนำวิธีการดูปียางนิดนึงครับ ปียางนี่คือสัปดาห์ที่ผลิตครับ สัปดาห์ที่ 36 ปี 2015 นี่ครับ This is the year that the rubber was made นี่ก็คือ ก็สัปดาห์ 1 เดือนมันมี 4 สัปดาห์ นับไป 3 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 4 5 20 4 6 20 4 7 28 48 32 49 36 เพิ่งผลิตเองครับ เดือน 9 นี่ก็คือกันยายนมา Was built at It's like August เป็นดอก all terrain ครับ นี่แหละ เป็นลุย นี่เป็น ก่อนอื่นเราต้องถอดสอนออกครับพี่
ครับผม ต้องถอดกระบอกก่อนครับ
ขอดูวิธีใส่หน่อยนะ ไม่เคยไม่ค่อยมาดู ต้องเปลี่ยนจุกใหม่ตลอดเลยพี่
ครับผมต้องเปลี่ยนใหม่ครับ
โอ้ดีเนาะ เวลาเติมลมมันจะระเบิดไหมพี่
มันก็ขึ้นขอบเฉย
อ๋อ ปกติเติมเท่าไหร่อ่ะพี่
ประมาณ ตอนหาตอน6
ไม่ต้องแข็งมากนะพี่นะ รถไม่ได้บรรทุกหนัก มันวัดยังไงบ้างอะพี่
ตัวแค่ความ
นี่ครับ ใส่มาเรียบร้อยแล้วครับ สวยหรือเปล่า Maxxis 700 Bravo All Terrain ครับ สุดยอด นี่ครับ Maxxis Treadwear 420 Traction A Temperature A ครับ 265 55 20 ครับ ดอก All Terrain